กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Pokemon Unite นั่นเองนะครับ แน่นอน วันนี้เราก็จะมาแบบ replay ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมากมาย บอกเลยว่าเกมนี้ก็ธรรมดาธรรมดานั่นเองไม่มีอะไรมากมาย ครับผม <laughs> โอเคเอาละครับจังหวะนี้ก็เรียบร้อยนะครับโอ้โห แล้ว ผมมาเจอกับไอ้หมอนี่ที่มันเดินลัดดงมาจากตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วจังหวะนี้มาดิเรียบร้อยครับร่วงไปแล้วว่ายังไงครับจังหวะนี้โอ้โหมาอย่างหนักโอ้โหเอ้ยโอ้โห มาโดดใส่ผมอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับโอ้โหจังหวะนี้ใส่นัวใส่นัวยี่กับผมแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับแตกเลยเราเอาแล้วว่ายังไงครับจังหวะนี้ เกโคงะยังคงตาม แต่ว่าผมได้ไป2ตัวเลยนะเมื่อกี้ใช่เปล่าวะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะก็เรียบร้อยนะครับเป็นเกโคงะนะครับที่เก็บตัวของ เกเรดอสไปได้นั่นเองนะครับเป็นเกเรดอสที่เกเรดอสสีฟ้านั่นเองนะ <laughs> เกเรดอสแดงนี่ผมจำได้นะ <laughs> โอเคโอ้เรียบร้อยครับผมร่วงไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหแล้วจังหวะนี้มาไงมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นปิกาจูนะครับที่เก็บไปได้แล้วเก็บ double kill ไปแล้วเอาเลยครับเราเป็นเกโคงานนะครับที่เก็บไปได้เหมือนกันแล้วจังหวะนี้เจ็บหนักมาก ต้องปล่อยมันไปนะครับแม่ เราเล็งไปที่ เลโคซ่านั่นเองนะ เลโคซ่าน้อยและเสร็จเราไปครับ และจังหวะนี้ การปะทะกันเกิดขึ้นที่ จากที่ดูนี่ ทีมของผมนี่รู้สึกว่าเหลือแต้มเหลืออยู่อันเดียวเอง วัดกันไป วัดกันไป นี่ไง เอาดิมาดิมาดิยังไงมาดิเรียบร้อย กลับบ้านก่อนครับ โอ้ย มันอยู่ฐานเราเต็มเลยนะ แต่ไม่เป็นไร มาดิมาดิ นี่ไงเปิดติไปครับไม่มีใครแต่ไม่เป็นไรใส่ได้ใส่นัวใส่ยั่วมาดิโอ้โหหนีกันหมดเลยว่ะโอ้ไม่มีใครจะกล้าบวกกับผมเลยดู นี่เรียบร้อยเป็นปิกาจูนะครับที่เก็บไปได้แล้วจังหวะนี้โอ้โห ทีมของเราได้อีก50 แต้มนะก็ถือว่าคุ้มเลย โอเคครับก็จบเกมกันไปแล้วนะครับก็จบแบบไวๆรวดเร็วทันใจนั่นเองนะครับไม่ต้องอะไรมากมายนั่นเองนะครับผม รับ690 แต้มนั่นเองนะครับผม ส่วนของผมก็151โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม